สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟออนไลน์เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมาดูเส้นทางกิจกรรมสำหรับเซิร์ฟ PVE 2 ทุ่มวันนี้นะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมการวิ่งเจ้ากวางนะครับก็จุดสตาร์ทของเส้นชัยก็อยู่ตรงเสาเขียวนะวิ่งออกไปหน้าเกาะเชพจันทร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางการวิ่งเลยนะว่าวิ่งไปทางไหนนะครับจุดสตาร์ทจากเสาเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งออกมาเลยนะครับตรงออกไปทะเลเลยนะครับ ตรงๆไปทางนี้นะครับ ตรงออกมาเลยนะครับ ตรงอ้อมไปทางเกาะเสี้ยวพระจันทร์นะครับ คนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ไปจับกวางป่ามาเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ ได้ทางตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับส่วนใหญ่จะเกิดอยู่ในป่าเรดวูดนะครับนี่นะครับวิ่งมาทางนู้นเลยนะครับก็อ้อมมาทางนี้นะครับ ไปหน้าเกาะเสี้ยวพระจันทร์เลยนะครับ คนที่เข้ารอบที่1 2 3ก็จะรับของรางวัลไปเลยนะครับทุกคนในเซิร์ฟสามารถลงแข่งกิจกรรมนี้ได้นะครับ ไม่จำกัดเป็นเผ่านะครับจำกัดเป็นบุคคลเลยนะครับเส้นชัยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้วิ่งเข้าตรงกลางเส้นชัยเลยนะครับใครเข้ารอบที่1 2 3ก็จะรับของรางวัลไปเลยนะครับนี่นะครับเส้นชัยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับก็วันนี้ก็มาประกาศกิจกรรมสำหรับเซิร์ฟ PVE แค่นี้นะครับก็ใครสนใจเข้าเล่น ARK ภาคเก่าก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ เป็น ARK ภาคเก่านะครับเอาละนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มาประกาศกิจกรรมแล้วก็พาดูเส้นทางการวิ่งกิจกรรม 2 ทุ่มเย็นนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ